ปกิณณกธรรม ตอนที่169 สนทนาธรรมที่วัดบวรนิเวศวิหาร พุทธศักราช 2539
คือเวลานี้อยากจะให้เห็นชัดสำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้าใจวิจิกิจฉาเนี่ยเพราะมันมาใช้ภาษาไทยตัวเดียวกันนะสงสัยคนนี้จะขี้ขโมย สงสัยว่าเขาจะถูกลอตเตอรี่อันนี้เราสงสัยได้สารพัดแต่วิจิกิจฉาไม่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าปิดกั้นญาณะนะคะ เพราะฉะนั้นเรียนก็เห็นว่าในหนังสือของอาจารย์อีกว่ามีการสงสัย8อย่างสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
นั่นกล่าวตามอัฏฐสาลินีนะครับท่านกล่าวไว้อย่างนั้นผมก็ยกมากล่าวไว้อย่างนั้น
เรียนเชิญอาจารย์
ทั้งหมด 8 คืออะไรคะ
8 อย่าง
ได้ทราบ
สงสัยในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์ในสิกขาในขันธ์ที่เป็นอดีตอนาคต แล้วก็ในปฏิจจสมุปปาทะ
ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เรื่องนี่เรียนอาจารย์ค่ะ
ค่ะ นี่แสดงเห็นว่าการที่เราสงสัยเนี่ยที่จะเป็นวิจิกิจฉาเนี่ยสงสัยในสภาพธรรมะ ไม่ใช่ความคิดค่ะว่าเอ๊ะวันนี้จะไปดีหรือไม่ดีอย่างนี้ก็เป็นเรื่องราวนะคะเป็นเรื่องของบัญญัติ เพราะฉะนั้นการสงสัยที่นี่หมายความถึงสงสัยไม่รู้เพราะความไม่รู้ในลักษณะของสภาพธรรมะ เพราะฉะนั้นจึงเกิดความสงสัย อย่างท่านที่รู้แจ้งอริยสัจธรรมแล้วนี่ค่ะท่านก็มีความคิดนะคะขณะนี้พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่ไหนหนอเนี่ยท่านก็คิด แต่ว่าไม่ใช่สงสัยในลักษณะของสภาพธรรมะนั่นเป็นแต่เพียงความนึกคิดซึ่งความนึกคิดเนี่ยทำให้ดูเหมือนกับว่าเราไม่แน่ใจใช่ไหมคะแต่ไม่แน่ใจในอะไรในเรื่องราว ไม่ใช่ในสภาพธรรมะ เพราะฉะนั้นความสงสัยทั้งหมด8อย่างเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของตัวสภาพธรรมะทั้งนั้น
สงสัยไม่รู้ในลักษณะของสภาพธรรมะอันนี้สรุป แต่นี่ใน8อย่างนี้ที่ท่านก็สงสัยว่าสงสัยในพระพุทธเจ้านี่หมายความว่ายังไงพี่อาจารย์
ค่ะเพราะว่าพระพุทธเจ้าแล้วก็ถ้าเป็นเพียงเจ้าชายสิทธัตถะเหมือนคนธรรมดา ใช่ไหมคะ ก็เป็นคนธรรมดาแต่นี่ในความเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ได้สงสัยในคนที่ชื่อเจ้าชายสิทธัตถะแต่สงสัยในความเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือสงสัยในพระปัญญาคุณในพระคุณของพระผู้มีพระภาคนั่นเอง
สงสัยนะว่า พระพุทธเจ้ามีนี่จริงหรือเปล่ามีคนเขียนเอาเองโดยไม่มีพุทธเจ้านี่อันนี้เป็นวิจิกิจฉาหรือเปล่าฮะไม่เป็นอีกแล้ว
คือจริงๆเนี่ยเราไม่น่าจะไปคิดถึงเรื่องคนอื่น หมายความว่าถ้าจะแบบนั้นแล้วก็เรื่องราวมากมายนะคะแต่ทีนี้การที่จะรู้จริงๆเนี่ยต้องรู้ในขณะที่สภาพธรรมะนั้นปรากฏ แต่ถ้าสภาพธรรมะนั้นไม่ปรากฏเราก็เพียงแต่วินิจฉัยแล้วก็พูดเรื่องราวนั้นๆไปเนี่ยนะคะแต่ไม่มีทางที่จะรู้ว่าขณะนั้นน่ะเป็นวิจิกิจฉาหรือเปล่า แต่เวลาที่เราเองนะคะเกิดความคิดความสงสัยในลักษณะของสภาพธรรมะในพระปัญญาคุณของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ในขณะนั้นนะคะก็เป็นความสงสัยในสภาพธรรมะที่เป็นสภาพธรรมะนะคะอย่างเป็นปัญญาหรือว่าเป็นสภาพธรรมะแต่ละอย่างนั้น ขณะนั้นเราก็คิดได้ค่ะว่าขณะนั้นก็เป็นความสงสัย ขณะที่สติกำลังระลึกลักษณะของสภาพธรรมะนะคะนิดหนึ่งเนี่ยค่ะแล้วสติก็ดับแต่ว่ามีความสงสัยว่าเอ๊ะเมื่อกี้นี้นามธรรมหรือรูปธรรมใช่หรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
อันนี้เป็นวิจิกิจฉา
ต้องเป็นวิจิกิจฉาเพราะว่าไม่ได้สงสัยในเรื่องราว ไม่สงสัยว่ามีจิตกี่ดวงนะคะ
อันนี้อาจารย์ท่านนี่ท่านได้กับตัวเองเลยนะฮะเอ๊ะอันนี้มันเป็นกุศลหรือเป็นโลภ พอเราเกิดปิติเนี่ย เกิดสงสัยขึ้นมาว่าในขณะจิตนั้นเนี่ยเราเป็นโลภะหรือเกิดกุศลอันนั้นเป็นวิจิกิจฉา
ขณะนั้นเป็นวิจิกิจฉาค่ะ
การสงสัยในเรื่องราว ว่าไม่เป็นวิจิกิจฉาเนี่ย ผมก็เคยได้ฟังได้ยินมาว่า สงสัยว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย มีจริงไหม มีไหมเจ้าชายสิทธัตถะมีไหมอย่างนี้ถือว่าเป็นสงสัยในเรื่องราวหรือเปล่าครับ
แต่เขาต้องรู้นะคะว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นใคร ถึงได้สงสัยในความที่มีปัญญาเลิศอย่างนั้นน่ะจะมีหรือ
ก่อนจะถึงปัญญาครับเพราะว่าเอาตัวตนก่อน
ใช่
ไม่ได้ค่ะแต่หมายความว่าถ้าพูดคำว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาแล้ว
ใช่
ตอนผมศึกษาพระธรรมใหม่ๆเนี่ย ผมก็ยังไม่เชื่อว่าเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยจะมีจริงหรือไม่
มีจริง
จนกว่าจะได้ศึกษาพระธรรมไปแล้วพอสมควร ว่าจากประวัติศาสตร์จากพงศาวดารต่างๆเนี่ยจึงเชื่อว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีจริงและมีปัญญานี่ก็มาเรียนเอาอีกทีหลัง
ใช่ อันนี้มันก็ต้องมาจากเรื่องราวก่อนนะอาจารย์
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะพูดถึงเรื่องราวนะคะเราก็มีเรื่องราวตลอดทั้งวันไม่ใช่เรื่องนี้ก็ต้องเรื่องนั้น
ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องอื่นก็ไม่น่าจะเป็นวิจิกิจฉา
รวมความว่าทั้งหมดคือความสงสัยในเรื่อง ไม่ว่าจะเรื่องพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านพระสารีบุตรท่านพระมหาโมคคัลลานะหรือแต่ละบุคคลในพระไตรปิฎกเนี่ยค่ะก็เป็นที่สงสัยได้ทั้งนั้นไม่ใช่แต่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ใช่ไหมคะถ้าจะพูดถึงว่าสงสัยเป็นวิจิกิจฉาแล้วเราก็กลายเป็นวิจิกิจฉาในเรื่องราว แต่ทีนี้เราต้องแยกว่าผู้ที่รู้แจ้งอริยสัจธรรมแล้วเนี่ยค่ะยังมีความคิดอย่างนี้หรือเปล่าว่าขณะนี้พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่ไหน ที่สาวัตถีหรือว่าที่พาราณสี อย่างนี้จะเป็นวิจิกิจฉาได้หรือ ในเมื่อเป็นเรื่องราวไม่ใช่เป็นเรื่องของสภาพธรรมะ เพราะเหตุว่าผู้นั้นไม่มีความสงสัยในลักษณะของสภาพธรรมะ แต่คนที่ไม่รู้เรื่องของสภาพธรรมะเลยนะคะในชีวิตของเขาเนี่ยก็มีแต่เรื่องราวที่เป็นสมมุติบัญญัติ เพราะฉะนั้นในโลกของความคิดของเขาเนี่ยเต็มเป็นด้วยเรื่องราวนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็คิดได้พระสารีบุตรมีไหมพระอานนท์มีไหมสบู่นี่สีอะไรซื้อที่ไหนอะไรเนี่ยเหมือนกันทั้งหมดถ้าพูดอย่างนี้แล้วเป็นเรื่องราวทั้งหมด เพราะฉะนั้นขณะนั้นเราก็จะต้องทราบว่าจิตเป็นอะไรถ้าเป็นอกุศลนั้นเป็นแน่เพราะเหตุว่าขณะนั้นพูดด้วยความยินดีหรือความไม่ยินดี เราใช้คำว่าสงสัยแต่จริงๆแล้วในขณะนั้นเขามีความต้องการพูดเรื่องนั้น มีความยินดีที่จะพูดเรื่องนั้นหรือเปล่า ใช่ไหมคะเป็นเรื่องราว แล้วก็ถ้าจะเป็นอย่างนี้โดยการที่ว่าเอาจิตของคนนั้นวันนั้นคนนั้นคิดอย่างนี้คนนี้ถามอย่างนั้นเนี่ยไม่มีจบแล้วค่ะเพราะว่าเรื่องคนทั้งโลกที่จะคิดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นดิฉันเองเนี่ยพอใจที่จะให้ทุกท่านเนี่ยได้รู้สภาพธรรมะด้วยตัวเอง แม้แต่ในหนังสือที่เขียนก็ไม่มีคำตอบนะคะเพราะเหตุว่าให้คิดเอง ถ้าคิดถูกต้องเป็นเหตุเป็นผลแล้วก็สิ่งที่เป็นคำตอบก็มีอยู่ในหนังสือนั้นแล้วไม่ใช่ว่าต้องเฉลย เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะเราไม่วิจารณ์คือว่าไม่ไปพิจารณาสภาพจิตหรือคำพูดหรือความคิดของคนอื่นเพราะเหตุว่าเป็นสิ่งที่เกิดแล้วก็หมดไปแล้ว แต่ว่าสภาพธรรมะที่กำลังมีจริงๆที่จะให้เรารู้ลักษณะเนี่ยเกิดดับเร็วมาก เพราะฉะนั้นเราจะรู้ไหมว่าขณะนั้นเป็นโลภะหรือเปล่าที่กำลังอยากจะรู้ที่พูด หรือว่าจะเป็นจิตประเภทไหน
ครับแต่ผมคิดว่า วิจิกิจฉานั้นเป็นธรรมที่พระโสดาบันบรรลุแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าถามคำว่าวิจิกิจฉาก็ต้องหมายความว่า พระโสดาบันนั้นท่านบรรลุธรรมอะไร แต่ถ้าเป็นอื่นแล้วควรจะเป็นเรื่องของการตรึก วิตกวิจารณ์ไปอย่างนั้นไม่ทราบว่าข้อสรุปนี้พอที่จะสรุปได้หรือเปล่าครับ
จ้ะ
ในสมัยโน้นนะคะก็มีเจ้าสรการนิซึ่งท่านก็เสวยน้ำจันทร์เป็นประจำแล้วก็ท่านก็ได้เป็นพระโสดาบันบุคคล คนในครั้งนั้นก็สงสัยค่ะว่าเจ้าสรการนิเป็นพระโสดาบันหรือ
ได้อย่างไร
ค่ะนี่ก็แสดงเห็นว่าสงสัยในความเป็นอริยสงฆ์ ใช่ไหมคะ ก็เท่ากับว่าคนนั้นน่ะสงสัยในข้อปฏิบัติในหนทางปฏิบัติว่าจะมีหนทางที่เจ้าสรการนิเนี่ยจะได้รู้แจ้งอริยสัจธรรมหรือในเมื่อท่านมีความประพฤติอย่างนั้น แต่ถ้าเป็นผู้ที่เข้าใจเรื่องของการอบรมเจริญปัญญานะคะก็จะรู้ได้เลยว่า แม้จะเป็นเจ้าสรการนิแต่ถ้าได้อบรมเจริญปัญญาแล้วก็สามารถที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมได้ ก็หมดความสงสัยในสิกขาถ้าผู้นั้นรู้จักหรือว่าเข้าใจแต่ถ้าไม่เข้าใจก็ต้องสงสัยค่ะ
ตอนนี้ต่อไปถึงนะคะขันธ์ที่เป็นอดีตอาจารย์คะขันธ์ที่เป็นอดีต
ก็เนี่ยค่ะก็เรื่องของสิกขาทั้งหมดนะคะอย่างขณะที่สติระลึกเนี่ย แล้วก็มีความสงสัยว่าเพียงแค่สติระลึกสภาพธรรมะที่กำลังรู้แข็งกับแข็งอย่างนี้หรือจะทำให้สามารถเป็นถึงพระอรหันต์ได้ หรือว่าสามารถที่จะแทงตลอดในการเกิดดับของสภาพธรรมะ หรือว่าสามารถที่จะประจักษ์อริยสัจธรรมเป็นพระโสดาบันได้ นี่ก็คือความสงสัยความไม่รู้ในขันธ์ เพราะเหตุว่าขณะนี้นะคะเรารู้จักชื่อขันธ์ แต่ว่าลักษณะของขันธ์ เราก็อาจจะไปบอกว่าปรมัตถธรรมมีสี่นะคะจิตเจตสิกรูปเป็นขันธ์ห้าเราก็รู้จักชื่อ แต่จริงๆแล้วลักษณะของขันธ์เนี่ยค่ะก็คือสภาพธรรมะที่เป็นปรมัตถธรรม ที่กำลังปรากฏ โดยปรมัตถธรรมสี่ ทรงแสดงไว้นะคะเพียงสี่ แต่ว่าย่อลงไปกว่านั้นอีกก็คือ นามธรรมกับรูปธรรมสองอย่าง ขณะนี้ค่ะถ้าเราจะตั้งต้นปัญญาจริงๆนะคะเรายังไม่ต้องรู้เรื่องขันธ์ก็ได้เพราะขันธ์ตั้งห้าใช่ไหมคะแล้วก็ปรมัตถธรรมก็ตั้งสี่ เพราะฉะนั้นถ้ารู้จริงๆว่ามีสภาพธรรมะที่ต่างกันโดยเด็ดขาดสองอย่างนะคะคือสภาพธรรมะที่เป็นนามธรรมเป็นสภาพรู้กับสภาพธรรมะที่ไม่ใช่สภาพรู้เป็นรูปธรรม แค่นี้ค่ะเราก็พิจารณาว่าจริงไหมไม่ว่าที่ไหนในโลกนะคะเดี๋ยวนี้หรือว่าอดีตหรือว่าอนาคตหรือว่าต่อไปหรือว่าจะเป็นโลกไหนก็ตาม สภาพธรรมะที่มีจริงๆเนี่ยค่ะต่างกันเป็นสองลักษณะแท้แท้แน่นอนคือเป็นนามธรรมเป็นสภาพรู้สามารถที่จะรู้นะคะมีลักษณะที่รู้ส่วนอีกลักษณะหนึ่งนั้นไม่ใช่สภาพรู้เป็นรูปธรรม ต้องเข้าใจความต่างกันของสองอย่างนะคะนี่คือการที่จะไม่สงสัยในรูปขันธ์และนามขันธ์ แต่ว่าเพียงเท่านี้ก็ไม่สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยเกิดปัญญาอะไรได้เพราะเหตุว่าการสะสมปัญญาไม่พอ เพราะฉะนั้นแยกนามขันธ์หรือนามธรรมออกเป็นสี่ ซึ่งก็ได้แก่จิตและเจตสิกแต่ถ้าแยกเป็นสองก่อนก็ได้นะคะคือแยกเป็นจิตและเจตสิกให้รู้ว่าที่เป็นนามธรรมที่เกิดพร้อมกันและเป็นสภาพรู้ แท้ที่จริงแล้วเนี่ยค่ะมีลักษณะที่ต่างกันเป็นสองประเภทคือเป็นจิตประเภทหนึ่งแล้วก็เป็นเจตสิกอีกประเภทหนึ่ง เพราะฉะนั้นนามธรรมก็เป็นสองนะคะแล้วก็แตกนามธรรมสองเนี่ยค่ะออกเป็นนามขันธ์สี่ นี่ก็แสดงเห็นว่าไม่ใช่เรื่องอื่นค่ะเป็นเรื่องสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏเดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นถ้ามีความเข้าใจชัดเจนในลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ ก็จะค่อยๆหมดความสงสัยความไม่รู้ในขันธ์
ตอนนี้ที่เป็นอดีตหมายความว่าไงฮะ
ขันธ์เกิดระดับค่ะ ทันทีที่ผ่านไปเมื่อกี้นี้ก็เป็นอดีตแล้ว คุณสุริยังสงสัยอยู่ไหมคะ
ก็คลุมเครือยัง
ค่ะนี่คือสงสัยในขันธ์ค่ะถ้าจะให้ชัดว่าสงสัยหรือเปล่าขณะไหนยังไงก็จะได้ทราบด้วยตัวเองนะคะว่าสงสัยอย่างนี้ก็คือสงสัยในขันธ์
สงสัยในขันธ์ที่เป็นอดีตสงสัยในขันธ์ที่เป็นอนาคตอันนี้ก็หลักของเกิดดับเหมือนกัน
ค่ะที่จริงที่ว่าขันธ์ยาวนะคะที่ว่าสงสัยในขันธ์ในอดีตที่ดับไปแล้วเนี่ยก็ความจริงว่าถึงแม้ว่าจะเป็นอดีตแต่ก็เกิดดับเกิดดับเป็นอดีต ต้องมีเกิดดับด้วยไม่ใช่ว่ายาว
ใช่ใช่ฮะเกิดดับเกิดดับเป็นอดีต แต่นี่ในอนาคตล่ะคะ
เมื่อกี้นี้เป็นปัจจุบันนะคะ และขณะที่เกิดต่อเนี่ยค่ะเป็นอนาคตของขณะเมื่อกี้นี้
จะเกิดดับนะฮะตกลงสามข้อนี้ถ้าเผื่อว่าหลักก็คือเกิดดับเท่านั้นเองถ้าเข้าใจอันนี้นะฮะก็คงจะเข้าใจทั้งสามข้อว่าสงสัยในขันธ์ที่เป็นอดีตสงสัยในขันธ์ที่เป็นอนาคตสงสัยในขันธ์ที่เป็นทั้งอดีตและอนาคตทีนี้พูดถึงชาติที่แล้วเนี่ย อันนี้เป็นสงสัยวิจิกิจฉาหรือเปล่าเอ๊ะชาตินี้ชื่อสุรีเนี่ยชาติที่แล้วเราเป็นอะไร นี่
เหมือนกับเป็นเรื่องราวนะคะแต่ที่จริงแล้วคุณสุรีไม่ได้คิดถึงเรื่องตัวชื่อจริงๆแต่คิดถึงความเป็น ค่ะเพราะฉะนั้นในลักษณะของความเป็นนั้นนะคะก็คือสภาพธรรมะ โดยที่เราไม่รู้ว่านี่ชื่ออะไร ทุกคนมีขันธ์ และทุกคนก็เกิดนะคะแล้วก็เห็นคนอื่นตายแล้วก็รู้ว่าตัวเองก็จะต้องตายด้วย เพราะฉะนั้นต้องตายแน่นอนนะคะ แต่ทั้งๆที่เกิดและตายเนี่ยต่อไปจะเกิดอีกหรือเปล่า นี่ก็คือไม่ใช่รู้เรื่องบัญญัติอย่างเดียวนะคะแต่คิดถึงสภาพเกิดและตาย เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งซึ่งปนกันเหมือนกับว่าเราไม่สามารถที่จะแยกออกได้ว่านี่เป็นปฏิรูปกะวิจิกิจฉา หรือว่าเป็นวิจิกิจฉาเจตสิก แต่ให้ทราบได้ว่าขณะนั้นนะคะเป็นความสงสัยในเรื่องราวหรือเปล่า ถ้าเป็นเรื่องอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับปรมัตถธรรมเลยไม่มีขันธ์ไม่มีอะไรเลยนะคะเป็นแต่เพียงสมมุติบัญญัติ อันนั้นก็เป็นปฏิรูปกะ
อ๋อ
วิจิกิจฉา แต่ถ้าเนื่องกับขันธ์โดยที่คุณสุรีเองไม่รู้ว่านี่ชื่อขันธ์หรือว่านี่เป็นขันธ์แต่ก็มีขันธ์ให้สงสัย คือมีรูปเกิดมาก็มีรูปแล้วก็ไม่รู้ว่านี่เป็นขันธ์ แล้วก็มีจิตใจด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นนามขันธ์ไม่รู้ว่าเป็นจิตเป็นเจตสิก แต่ก็นั้นด้วยความยึดถือในสิ่งที่มีนะคะในสภาพที่เป็นขันธ์แต่เรียกอย่างอื่นก็คิดว่าสิ่งนี้แหละเมื่อตายแล้วจะมีไหม นั่นก็เป็นความสงสัยในขันธ์นะคะเป็นสภาพของวิจิกิจฉาเจตสิกเพราะว่าจริงๆแล้วขณะนั้นไม่ใช่เป็นเพียงเรื่องราว แต่สงสัยในสภาพที่มีอยู่ในขณะนี้ว่าเมื่อตายแล้วจะเกิดอีกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยการพิจารณาไตร่ตรองแยกให้ออกนะคะว่าเป็นปฏิรูปกะวิจิกิจฉาคือความสงสัยในเรื่องราว หรือว่าในขณะนั้นมีสภาพธรรมะซึ่งแม้ว่าเราไม่รู้ว่าบัญญัติเรียกว่าขันธ์แต่เราก็สงสัยแล้วในขันธ์นั้น ไม่ใช่ว่าคนที่เรียนถึงจะรู้หรือว่าถึงจะมีนะคะแต่มีทั้งนั้นค่ะแต่ว่าโดยไม่รู้ตัว
อันนี้มีใครสงสัยไหมคะสงสัยในขัน นั่งนั่งเพลินๆจะคิดว่าชาติหน้าเราจะเป็นอะไรมีไหมคะ อันนี้ก็ในขันแต่เราไม่รู้ตัวที่อาจารย์พูดเมื่อกี้
ค่ะก็เป็นเรื่องที่รู้ไม่ได้ค่ะว่าใครตายแล้วจะเกิดที่ไหนยังไงนะคะแต่ถ้ายังไม่เป็นพระอรหันต์ก็ต้องเกิดกันทุกคน
ครับก็ท่านผู้ใดมีข้อ สงสัยไหมครับเพราะว่า เรื่องของสงสัยเนี่ย ถ้าตราบใดแล้วยังไม่บรรลุเป็นพระอริยบุคคลชั้นต้นนะครับคงจะต้องสงสัยต่อไป เพราะฉะนั้นเรื่องของสงสัยเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ เราปุถุชนก็คงจะต้อง ศึกษาแล้วก็คงจะต้องเจริญความไม่สงสัยให้มากขึ้นอันนี้ความที่จะไม่สงสัยนะครับ ผมถามซะเลยนะครับเพื่อจะได้ ไม่อยากจะผ่านนี้ไป เมื่อคนมีความสงสัยอย่างนี้ความที่จะไม่มีความสงสัยหรือว่าคลายความสงสัยหรือจะให้หายความสงสัยนะครับ จะมีวิธีอย่างไรพื้นๆครับเพื่อว่าจะได้ให้ท่านผู้ฟังเนี่ยได้เกิดมีกำลังใจนะครับขอกราบเรียนเชิญอาจารย์สุจินต์
ค่ะรู้สึกต้องการผลเร็วนะคะคืออยากจะหมดความสงสัย หรือว่าให้น้อยลงใช่ไหมคะ
ก็คงจะให้น้อยๆลงไปเรื่อยๆจนกระทั่ง ไม่มีได้ก็ดีนะครับเพราะว่า
มีหนทางเดียวค่ะไม่มีหนทางอื่น
ชาติเดียวไม่มีทางสำเร็จ หมายความว่าจะไม่มีทางสำเร็จในชาติเดียว
ถ้าสำเร็จก็เป็นพระโสดาบัน
ต้องเป็นพระโสดาบันเท่านั้นจึงจะคลายความสงสัยทีนี้ขั้นตอนในการที่จะ
ค่ะ
เป็นแนวทางนะครับที่จะเจริญความไม่สงสัยเนี่ยครับมันมีวิธีทางอย่างไรบ้าง
ต้องอบรมเจริญความรู้นะคะนี่สำคัญที่สุดเพราะเหตุว่าขณะนี้ให้ทราบว่า อวิชชาไม่รู้สิ่งที่กำลังปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นไม่ต้องหนีไปที่ไหนหรือว่าไม่ต้องคิด ทำอย่างอื่นเลยนะคะแต่ให้ทราบว่าขณะนี้อะไรกำลังปรากฏ แล้วก็ไม่รู้ความจริงของสิ่งนั้นตราบใดที่ไม่รู้ก็จะเกิดความสงสัย เพราะฉะนั้นทางเดียวที่จะไม่สงสัยก็คือว่าเข้าใจให้ถูกต้อง ขณะนี้ที่กำลังเห็น เข้าใจให้ถูกต้องนะคะคือสภาพที่เป็นนามธรรมเนี่ยมีจริงๆและสภาพที่เป็นรูปธรรมก็กำลังปรากฏขณะนี้ทางตา เพราะฉะนั้นกว่าจะแยกโดยการที่ค่อยๆเข้าใจลักษณะซึ่งเป็นสภาพรู้หรือธาตุรู้ทางตาที่กำลังเห็น ไม่เกี่ยวข้องกับรูปเลยนะคะข้อสำคัญที่สุดก็ให้ทราบว่านามธรรมกับรูปธรรมเนี่ยค่ะแยกกันโดยเด็ดขาดจริงๆเวลาที่สภาพธรรมะปรากฏนะคะขณะที่เป็นนามธรรมเนี่ยจะไม่มีลักษณะของรูปธรรมเจือปนเลย เพราะฉะนั้นเหมือนกับไม่มีรูปเลยนะคะมีแต่นามธรรมในขณะนั้น ต่อเมื่อใดกำลังระลึกรู้ลักษณะของรูปธรรมขณะนั้นก็เป็นรูปที่กำลังปรากฏทางตานี้ก็เป็นรูป ที่กำลังปรากฏทางหูก็เป็นรูป ที่กำลังปรากฏเวลากระทบสัมผัสก็เป็นรูป เพราะฉะนั้นให้ทราบว่านามธรรมเป็นปรมัตถธรรมอย่างหนึ่งและก็รูปธรรมเป็นปรมัตถธรรมอีกอย่างหนึ่ง เมื่อไหร่ที่ประจักษ์แจ้งชัดอย่างนี้นะคะไม่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันเลยนามก็นามรูปก็รูปขณะนั้นก็จะมีความรู้ชัดในลักษณะที่ต่างกันของนามธรรมกับรูปธรรม แต่เวลานี้โดยมากเลยนะคะ อาจจะเคยได้ยินได้ฟังเรื่องการปฏิบัติธรรมะเยอะแยะจากหลายๆแห่งก็เลยสับสนปนกัน เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยค่ะก็เก็บทุกอย่างมาลองทำดูนะคะเพื่อว่าอย่างเดียวอาจจะไม่ได้ผลก็ต้องเอาอย่างนั้นอย่างนี้มาประกอบกัน เพราะฉะนั้นบางคนก็พยายามไปหาที่ของธรรมะ เช่นกำลังเห็นเนี่ยนะคะก็พยายามไปหาที่ว่ามันต้องอยู่ตรงกลางตาหรือว่าเวลาที่ได้ยินเนี่ยก็ต้องอยู่ตรงกลางหู ขณะนั้นให้ทราบว่าไม่ใช่ขณะที่กำลังเข้าใจลักษณะที่เป็นนามธรรม ถ้าเป็นนามธรรมจริงๆไม่มีรูปมาเจือปนกำลังเข้าใจในลักษณะอาการที่เป็นสภาพรู้ และถ้าเป็นรูปก็คือรูปปรากฏนะคะขณะนั้นเป็นลักษณะของรูป ไม่ต้องมีความเป็นตัวเราทั้งตัวทั้งแท่งนะคะซึ่งกำลังคิดว่าได้ยินต้องอยู่ตรงหู แล้วก็เห็นก็ต้องอยู่ตรงตาเวลาได้กลิ่นก็ต้องอยู่ตรงจมูก นั่นแสดงว่ายังมีอัตสัญญาความจำร่างกายทั้งหมดค่ะจนกระทั่งจำว่าจมูกอยู่ตรงนี้ซึ่งก็หมายความถึงอัตสัญญา ต้องไม่มีเลยค่ะรูปส่วนรูปนามส่วนนามจริงๆ
เป็นไปได้ไหมครับว่าถ้าหากว่าเราไม่กำหนดให้อยู่ตรงที่จะพิจารณาแล้วเนี่ย ก็ไม่สามารถจะพิจารณาได้ ถ้าอยู่ตรงนั้นตรงนี้มันจะชัดเจนขึ้นกว่าที่ว่าถ้าไม่อยู่ตรงนั้นตรงนี้เนี่ย
ค่ะ โดยมากนะคะทุกคนจะบอกว่า ต้องทำเหมือนอย่างที่คุณชวลิตพูดเนี่ย
ครับ
ลองพูดซ้ำอีกทีสิคะจะจับใจความได้แบบต้องทำแน่นอน ที่พูดเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
คือต้องทำความรู้สึก ในการที่จะรู้รูปว่ารูปมันอยู่ตรงไหน
อันนี้นะคะไม่ต้องทำความรู้สึก เพราะเหตุว่าเป็นหน้าที่ของสติที่ระลึก เพราะฉะนั้นตัวตนเนี่ยจะแฝงอยู่อย่างชนิดซึ่ง ต้องค่อยๆเห็นสภาพที่ยึดถือนามธรรมและรูปธรรมขึ้นเรื่อยๆนะคะและถึงจะละ การที่ยังมีการจงใจหรือต้องการหรือความรู้สึกที่จะทำอยู่ เพราะฉะนั้นเรื่องรูปเนี่ยค่ะไม่ต้องสนใจเลยนะคะกำลังแข็งเนี่ยลืมโต๊ะลืมเก้าอี้ลืมห้องนี้ลืมทุกอย่างนั่นคือมีแข็งกำลังปรากฏโดยอะไรสติระลึกไม่ใช่เราต้องไปให้รู้อยู่ตรงแข็งที่โต๊ะที่มือ ถ้าเป็นในลักษณะนั้นนะคะก็ยังมีตัวเราซึ่งทำให้อยู่ตรงนั้น แต่ความจริงไม่ต้องค่ะสติระลึกลักษณะที่มี เพราะฉะนั้นความไม่รู้อยู่ที่ว่าเมื่อมีสภาพธรรมะปรากฏเนี่ยนะคะไม่รู้ต่างหากไม่ใช่ว่าต้องไปทำให้อยู่ตรงนั้นตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าตราบใดยังมีการพยายามจงใจทำนะคะให้รู้ตรงนั้นตรงนี้หมายความว่าขณะนั้นนะคะเป็นลักษณะของอัตตสัญญาซึ่งจะต้องละ
ก็หมายความว่าเรา ที่จะไปกำหนดเช่นนั้น ไม่ตรงต่อสภาวะ
ที่เราจะไปกำหนดเช่นนั้นทั้งหมดนี่ไม่ถูกนะคะ
เป็นตัวตนหมดเลยนะครับ
แน่นอนค่ะ
ครับ
ที่เราจะไปกำหนดเช่นนั้นแสดงเห็นว่าเรื่องของอริยสัจธรรมรอบที่หนึ่งคือสัจจญาณเนี่ยต้องฟังมากทีเดียวนะคะจนกระทั่งรู้ว่าธรรมะทั้งหลายเนี่ยเป็นอนัตตา แล้วก็สภาพธรรมะเนี่ยกำลังเกิดดับเร็วมาก แต่ไม่ใช่ว่าเราจะไปบอกว่าไม่ทันไม่ทันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะไม่มีเราซึ่งไม่ทัน แต่ว่าสภาพธรรมะเกิดเพราะเหตุปัจจัยแล้วก็เป็นหน้าที่ของสติถ้าสติเกิดสติก็ระลึก แต่เมื่อระลึกแล้วไม่ใช่ให้ไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้ ถ้าระลึกให้ไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้นั่นคืออัตตสัญญา เพราะฉะนั้นเวลาระลึกเนี่ยค่ะก็คือว่าให้รู้ว่าลักษณะนั้นเป็นสภาพรู้หรือว่าเป็นรูปธรรมซึ่งไม่ใช่สภาพรู้ตรงนี้ จะอยู่ตรงไหนไม่สำคัญเลยนะคะเพราะว่าความไม่รู้อยู่ที่ไม่สามารถจะรู้ได้ว่าลักษณะใดเป็นนามธรรมหรือรูปธรรม เพราะฉะนั้นความรู้ไม่ใช่ให้ไปรู้ตรงที่หนึ่งที่ใด แต่ให้รู้ลักษณะที่ปรากฏว่าลักษณะนั้นจริงๆแล้วเป็นสภาพรู้หรือว่าไม่ใช่สภาพรู้ ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะก็จะไม่มีตัวเราซึ่งกำหนดแต่ว่ามีสติที่ระลึกพร้อมสัมปชัญญะที่ค่อยๆเข้าใจถูกในลักษณะของนามธรรม และรูปธรรม โดยตัดสถานที่นะคะตัดมือตัดโต๊ะตัดความทรงจำว่าเป็นเก้าอี้หรือเป็นเราที่กำลังทำอยู่นั่งอยู่หรืออะไรทั้งหมด เพราะจริงๆแล้วไม่มีค่ะมีแต่สภาพธรรมะที่เกิดเพราะเหตุปัจจัยแล้วดับทันที นี่คือความรวดเร็วของสภาพธรรมะ